วันที่ 30 มกราคม 2566 นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้กล่าวถึงกรณีมีข่าวปลอมกลับมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์อีกครั้ง ว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีนโยบายลดเงินเดือนหรือบำนาญของข้าราชการ นายพิธากล่าวว่าพรรคก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้ง เราไม่มีและไม่เคยมีนโยบายลดเงินเดือนหรือบำนาญของข้าราชการ สิ่งที่เราเสนอคือลดงบประมาณที่ไม่ใช่เงินเดือนของข้าราชการ เช่น การไปดูงานเมืองนอก โครงการอบรมสัมมนา โครงการที่ซับซ้อน รวมไปถึงลดงบกลางที่เป็นเงินสำรองที่เปิดโอกาสให้รัฐบาลเอาไปใช้ตามใจชอบ โดยไม่เกิดผลประโยชน์ พรรคก้าวไกลเสนอว่าควรโยกเงินเหล่านี้มาจัดสรรสวัสดิการที่ดีให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราเชื่อมั่นว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้นอกจากนี้นายพิธากล่าวอีกว่า ขอยืนยันว่าสิ่งที่เราเสนอไม่ได้มีอคติต่อข้าราชการ แต่เราตระหนักว่าหากรัฐบาลไม่สามารถหารายได้ให้สอดคล้องกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น จะก่อปัญหากับทั้งสวัสดิการของประชาชน และสวัสดิการของข้าราชการในอนาคต ผมเคารพประชาชนทุกคนรวมถึงข้าราชการที่ทำงานเพื่อประเทศ เงินบำนาญคือสิ่งที่สมควรได้รับหลังจากทำงานหนักมาทั้งชีวิต และข้อเสนอของพรรคก้าวไกลก็เพื่อผลักดันให้ข้าราชการมีค่าตอบแทนและสวัสดิการที่ดีขึ้น ได้ทำงานที่ถนัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีความคล่องตัว และมีความคิดสร้างสรรค์